สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด อัจฉริยะได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม โดยมีการโพสต์ข้อความว่า พรุ่งนี้ 13 นาฬิกา จัดให้จักรีและคนแชร์ข้อความหมิ่นประมาทชมรมที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดง จากมุกดาหาร มาสมุทรปราการไปกลับหลายครั้ง คงเหนื่อยน่าดู เคยยกมือไหว้ขอโทษที่โรงพักกกตูมเพื่อไม่ให้เอาเรื่อง แต่ชมรมนี้ไม่มีความปราณี จัดเต็มนะจักรีแบ่งปันและผองเพื่อน เมื่ออยากรบก็จะรบ ถึงเวลาที่จะรบแล้วสำหรับอัจฉริยะ ไม่ยอมให้ใครรังแกผม ฝ่ายเดียว ทางฝั่งโซเชียลก็ได้โพสต์ข้อความ เช่นกันนะคะ โดยมีการโพสต์ข้อความว่า เราจะได้เห็นน้องจักร ยกมือไหว้คุณอัดแน่ๆน้องจักรเล่นกับใครก็ไม่ดูตัวเองเลย วันนี้อัจฉริยะไปฟ้องที่สมุทรปราการ คราวก่อนด่าคุณอัดก็ไปที่กกตูม ไปหายกมือไหว้คุณอัด คุณอัดเห็นเป็นเด็ก ก็เลยยกโทษให้ แต่กลับไม่เข็ดมาช่วงนี้ด่าเขาอีก ข่าวนี้คุณอัดจัดหนักจัดเต็ม แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง เอาสิหาเงินไว้เยอะๆนะ ค่าเดินทางจากอุดร ไปสมุทรปราการกี่เที่ยวกว่าจะจบคดี อ่วมแน่ พออายุครบ18ติดคุกเลยนะ และก็มีแพทย์หญิงช่องเล่าข่าวจัดให้อีกคดี ซึ่งแอดมินช่องเล่าข่าวก็ได้ไปแจ้งคดีแล้ว ดูไลฟ์สดพอดีได้เข้ามาด่าแอดมิน และอีกโพสต์หนึ่งของทางอัจฉริยะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกเช่นกัน โพสต์ข้อความนี้เป็นการโพสต์ข้อความว่า บุคคลที่ร่วมตัดต้นไม้ตามคลิปนี้ ชมรมจัดให้ทุกคนร่วมกันบุกรุกป่าสงวน จะส่งหลักฐานให้พนักงานสอบสวน ดำเนินคดีอาญาทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับจิมมี่เรื่องจริงนะครับ เช้านี้นะครับ มาดูเขาทำอะไรกัน ดึงดาวดึงดาวน่าจะเป็นดึงดาว อ้าวลูกชายผมล้มไปแล้ว ลูกชายผมล้มไปแล้ว เป็นไรไหมล่ะ ฮะ เป็นไรไหม ฮะโอ้เอาเป็นไรไหมโอ้ โอ้เป็นอะไรไหม
ไม่รู้
เอาไม่เอาคนไหนล้มเมื่อกี้นี่
นู่น
เอานึกว่าคนนี้ล้ม
ไม่ผมไม่ล้ม
เป็นไรไหมล่ะ
มาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยช่องไหนน่ะ
ช่องไหน
สัมภาษณ์หน่อย
มานาสตอรี่ครับ
อะไรนะ
มานาสตอรี่ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ
มารดา
มานา
โอ้ยมาหน้ามาถูเป็นไรถามมาหน่อยเป็นไร
มานา เป็นไร
มาท่ง
เป็นไรเมื่อกี้นี่
โอ้เมื่อกี้ก็ดึง
ดึงดาว
ดีแม่ดึง
อันนี้ก็หงายหลังเหรอ
งานร่วมกันมันทุกคนนะครับกับ้มันมาทั้งเดียวกันกับมัน
โอ
ผมเรียกว่าหงายหน้านะเมื่อกี้เนี่ยเพราะหน้า
หงายนะเอาหน้าลงเหรอ
เอาหลังลง
โอ้เป็นไรไหมล่ะ
ผมเป็นยังครับผมเป็นยังเลยนะฮะพอดีแต่ว่าต้นไม้มันลมพัดมันพอดี
ตอนนี้ตอเราจะทำยังไงตอเนี่ย
มันต่ำแล้วไม่มีปัญหา
ไม่มันก็จะขึ้นมาอีกได้นี่เนาะ
ไม่เกิน
เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันที่ผมครับผม สวัสดีก่อนไปทำงานจากแฟนครับผมสวัสดีครับ เห็นไหมเอามีดฟันก็ขาดแล้ว
มันแล้วกิ้งเอาไปง่ายไปใช่ไหมลูก
เป็นไม้เนื้ออ่อนนะตอนลมพัดมันก็จะหักง่ายนะครับตอนนี้
ได้ไหน
มันก็แต่ว่าทำฟืนถ้ามันแห้งอ่ะเป็นไม้ฟืนดีมาก
เอาไปโพสต์ที่ล้างบ้านหรือว่า
ก็เอาไว้แล้วก็ไป
เอากอง
ตอนนี้โชว์วิวเต็มๆเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย มาที่นี่นี่ถ่ายรูปได้เลยนะครับ ไปก็ย่อลงไป
เอาไปให้เขาเผาถ่านเนาะ
ไปนี่เดี๋ยวก็หน้าหนาวแล้วก็เป็นฟืนพวกพี่อยู่แล้ว
ไม่เขาจะวางเวทีอยู่นี่ไม่ใช่หรอ เวที
กินลาบ่
คอนเสิร์ตแมน
ใครบอกว่าจะเอามา
เอาป้าบอกแล้วไง
ต่อได้แล้วบอ
ใช่ มา9แล้วเมื่อกี้นี่10 เมตรเขาขอ วางเวที เอาไง ลงไปบังตัวโน้น
และก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่มีข่าวว่า จะมีการจ่อยึดที่ดิน คืนหลวงเพราะว่าคำพูด ของลุงพลนั้น มัดคอซึ่งเป็นคำพูดที่บอกว่า ได้ซื้อที่ป่าซ้ำเจ้าของยังอ้าง ว่ายกให้แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปพบกับนายประดิษฐ์ อดีตเจ้าของที่ดินบ้านลุงพล และข้าราชการครูก่อนที่จะยกที่ดินให้สร้างบ้านและก่อสร้างพญานาคเปิดเผยว่า ช่วงปี 2557 ลุงพลได้ย้ายเข้ามาอยู่อาศัยในหมู่บ้านกกอกซึ่งมาอาศัยอยู่บ้านตาชาญจากนั้นปี 2559 ได้โยกย้าย ออกจากบ้านแล้วมาอาศัยอยู่ที่ลานมันข้างบ้านในปัจจุบันจุดที่หมอปลาเคยมาทำกิจกรรมในตอนนั้นลุงพลได้กล่าวออกมาว่า พอจะแบ่งที่ดินให้สำหรับสร้างบ้านสักนิดหน่อยด้วยความเห็นใจ เห็นว่าลุงพลเป็นคนดีและคนขยันจึงได้ชี้ด้วยมือเปล่าบอกจุดที่อนุญาตให้ลุงพลสร้างบ้าน โดยเป็นพื้นที่ลักษณะสามเหลี่ยมจากบริเวณที่สร้างบ้านยาวไปถึงจุดสร้างพญานาคและสิ้นสุดบริเวณคอสะพาน แต่การเข้าอยู่อาศัยเป็นการให้โดยเสน่หาเรียกว่าเป็นการยกให้เพราะความเห็นใจ แต่ไม่ได้มีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายเพราะเป็นที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ เป็นที่ดินจับจองเพื่ออยู่อาศัยและทำมาหากินการยกให้ครั้งนี้จึงไม่ได้เรียกว่าเป็นการซื้อขาย กระทั่งช่วงปีพ.ศ. 2560 ถึงพ.ศ. 2561 ลุงพลและป้าแตนเริ่มมีรายได้จากการรับจ้างกรีดยางรับจ้างชาวบ้านในพื้นที่ทำให้มีเงินจำนวนหนึ่งเก็บเงินได้ประมาณ 100,000 บาทนำเงินก้อนดังกล่าวมามอบให้กับตนซึ่งไม่ได้เรียกว่าเป็นการซื้อที่ แต่ให้แทนคำขอบคุณจากนั้นในช่วงหลังปีพ.ศ. 2561 ก็ยังมอบเงินให้อีกจำนวน 50,000 บาทแต่ไม่ได้รับเป็นก้อนมีการแบ่งเป็นเงินย่อย ครั้งละ 10,000 ถึง 20,000 บาท ส่วนกรณีที่มีคนร้องเรียนให้เอาผิดกับเจ้าหน้าที่ตนยืนยันว่าไม่ได้มีความกังวลเพราะที่ดินได้เปลี่ยนมือไปเป็นของลุงพลนานแล้วและการครอบครองก็ไม่ใช่ชื่อของตนเป็นสิทธิ์และเรื่องของลุงพล ดังนั้นจึงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ ส่วนการสร้างพญานาค ตนไม่ได้รู้เห็นหรือรับรู้ เพราะตั้งแต่ให้ที่ดินสร้างบ้านไปแล้ว ก็ไม่ค่อยได้แวะเวียนเข้าไปหา และไม่ได้สนใจ การก่อสร้างต่อเติมทุกอย่างเป็นสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน แต่หากมองว่าต้องทุบพญานาคทิ้ง ตนก็ไม่เห็นด้วย เพราะในเมื่อมีการก่อสร้างไปแล้ว ประกอบกับเจตนาของลุงพล ต้องการที่จะยกให้เป็นทรัพย์สมบัติของอำเภอและจังหวัด ก็อยากให้เจ้าหน้าที่คงสภาพพญานาคเอาไว้ เพื่อให้เป็นอนุสรณ์ให้กับคนรุ่นหลัง รวมถึงสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชาวบ้าน หากย้อนกลับไปที่เริ่มต้น ตนรู้จักกับลุงพลในสมัยนั้น ลุงพลเป็นคนขยันและทำงาน มาช่วยกรีดยาง และดูแลสวนยางเป็นอย่างดี จึงได้ยกที่ดินให้เพื่ออยู่อาศัย และในตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตว่าจะเป็นคนเล่นของ หรือเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องพญานาค เพราะต่างคนต่างอยู่ สนใจแต่เรื่องการทำงาน อีกทั้งส่วนตัวก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ จึงไม่ได้สนใจ และไม่เคยเข้าไปถามว่า เป็นคนชอบเรื่องไสยศาสตร์ หรือพญานาคหรือไม่ แต่ถ้าว่าในวันที่ 7 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ลุงพลเคยให้สัมภาษณ์ผ่านอมรินทร์ทีวีว่า พื้นดินที่ตนและครอบครัวปลูกสร้างบ้านบริเวณนี้ ตนได้ขอซื้อต่อมาจากคุณครูท่านหนึ่ง เป็นเจ้าของเดิม ซึ่งตนเคารพและนับถือ ทีมข่าวย้อนสัมภาษณ์ของวันที่ 23 มกราคม 64 ลงพื้นที่บ้านของพ่อลุงพล ที่หมู่วังเยี่ยม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ไปพูดคุยกับนายผ่องวิภา พ่อของลุงพลเปิดเผยว่า หลังจากที่ตนทราบข่าวมรสุมของลุงพล ในฐานะผู้เป็นพ่อ ก็รู้สึกเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะลูกชายเป็นคนใจร้อน นางนรินทร์เงินนามหรือป้าถอนเปิดเผยว่า ในช่วงปีพ.ศ. 2450 ถึงพ.ศ. 2498 ซึ่งเป็นยุคของปู่ทวด ที่เข้ามาจับจองพื้นที่ในหมู่บ้านกกอก โดยในช่วงนั้นได้มีหน่วยงานราชการจากกรมที่ดินมาแบ่งแนวเขต เพื่อให้ชาวบ้านมีที่ทำกินและอยู่อาศัย ซึ่งยุคของทวดจะมีการถือครองเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน คือสค.1 แบ่งเป็นที่ดินอยู่อาศัยและที่ดินทำกิน โดยในตอนนั้นกรมที่ดินได้แบ่งเป็นที่ดินผืนใหญ่ โดยทราบว่าในหมู่บ้านมีที่ดินถูกแบ่งประมาณ7แปลง แต่ในปัจจุบันยุครุ่นลูกหลานได้รับการจัดสรรจากปู่ทวด แบ่งเป็นพื้นที่ขนาดตารางวา เพื่อให้ลูกหลานได้อยู่ได้อาศัยและทำกิน แต่อยู่ภายใต้แปลงที่ดินใหญ่สค1แต่การแบ่งที่ดินย่อยไม่ได้มีการทำเอกสารระบุการครอบครอง ซึ่งจะเป็นชื่อของยุคปู่ทวดที่อยู่ในเอกสารเท่านั้น แต่จะรู้กันเองว่าที่ดินส่วนไหนได้รับจากปู่ทวด และถือครองกันมามากกว่า 60 ปี ส่วนเรื่องของการซื้อขายในหมู่บ้าน ยังไม่ทราบว่ามีการซื้อขายเกิดขึ้น เพราะส่วนใหญ่ยังเป็นที่ดินมรดกที่เป็นดินสำหรับการยกให้ลูกให้หลานใช้ทำกิน เพราะไม่มีคนนอกเข้ามาจับจองอยู่อาศัย ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ของลุงพล วันที่ 3 สิงหาคม 63 ที่ผ่านมา ขณะที่หมอปลาลงพื้นที่ เยี่ยมบ้านกกอก โดยก่อนจะเดินเข้าไปดูการก่อสร้างบ้านของลุงพล เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีความคิดที่จะเปิดรับบริจาค ซึ่งหมอปลาก็ได้กำชับว่าไม่นะลุงพล อย่าเอาน้องชมพู่มาหากิน เปิดรับบริจาคนะ